เราไม่ทิ้งกัน ตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา 15,000 บาท ครั้งเดียวสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับช่อง YouTube HR Channel กันอีกครั้งนะครับ มาติดตามข่าวเกาะติดข่าวสำหรับเงินเราไม่ทิ้งกันจากกรุงเทพธุรกิจ ยังไม่จบนะครับสำหรับเราไม่ทิ้งกัน และทางกระทรวงการคลังก็ยังจะทำการโอนเงิน อีก 70,000 คน ครั้งเดียว 15,000 บาทสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงิน และมีสถานะโอนเงินไม่สำเร็จ รีบตรวจสอบผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ปุ่มสีเขียวเข้ม รู้ได้ทันทีนะครับ ว่าจะรับเงินอย่างไร มีคำตอบรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรมารับชมภายในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนรับชม รับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม Subscribe อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ครั้งเดียว 15,000 บาท ผ่านวิธีไหนได้บ้าง และวิธีการใช้เมนูใหม่ ปุ่มสีเขียวเข้ม ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ปัจจุบันก็ยังคงเหลือผู้ที่มีสิทธิ์เยียวยารับเงิน แต่ทางกระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้กว่าอีก 70,000 คนด้วยกันนะครับ ทางด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้ออกมาชี้แจงว่า คงเหลือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่ระบบไม่สามารถโอนเงินให้ได้กว่าอีก 70,000 คน ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับบัญชีการรับเงิน อาทิเช่น หมายเลขบัญชีไม่ตรง ยังไม่มีการผูกพร้อมเพย์ ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีปิดเป็นต้นนะครับ ดังนั้นทางกระทรวงการคลังจึงได้เปิดเมนูปุ่มใหม่ ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ปุ่มสีเขียวเข้มขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสำหรับผู้ที่ยังสงสัยว่าตนเองอยู่ในข่ายดังกล่าวทำให้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท ได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา สรุปนะครับ ผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ครั้งเดียว 15,000 บาท สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อรับเงินปุ่มสีเขียวเข้มได้นะครับ และขอให้ทุกท่านขอให้ได้รับเงินไวๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามสาระน่ารู้ทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง HR Channel หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมกันนะครับ อย่างไรนะครับ หากท่านกดติดตาม Subscribe ที่มีรูปกระดิ่ง ท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวสาร สาระน่ารู้อะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ